ไม่อยากเต้นเพลงนี้อ่ะ
โอ้จะเต้นได้เหรอ
ได้เนี่ยแหละไม่อยากใส่ชุดนักเรียนด้วยอ่ะ
ไม่ได้เอามาจากเลยเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
งั้นโอเค
พี่กรณ์โทรบอกผู้จัดการให้เอาชุดนักเรียนมาให้ครับ
ตอนนี้กำลังคิดท่าเต้นครับผมระหว่างรอผู้จัดการเช่าชุดมาให้น้องแก้มบอกว่าเต้นให้โซะแต่พี่กรณ์ก็ไม่รู้นะว่าโซะมันคืออะไรครับผู้จัดการเรามาแล้วนี
คือเป็นผู้จัดการพี่กรณ์แล้วเหรอคะ
่ น่าจะเป็นผู้จัดการน้องแก้มด้วยแหละไปกันครับผมมาแล้ว
นี่นะครับน้องแก้มบอกมีชุดนักเรียนแล้วต้องมีสติกเกอร์รูปหัวใจพี่กรณ์ก็ต้องไปหาซื้อแถวนี้ครับ น้องเมย์ก็เลยไปช่วยหาซื้อนี่ครับเจอแล้วสติกเกอร์รูปหัวใจที่ทุกคนเอาไว้ติดวันวาเลนไทน์
กว่าจะเจอร้านแล้วท่าเต้นอ่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
มันจะโซะไหมอ่ะ
โซแน่นอนชีเสิร์ฟ
ตอนนี้คนก็ช่วยกันติดสติกเกอร์นะครับ
สติ๊กเกอร์รูปหัวใจครับครับผมตอนนี้ได้มุมแล้วครับผมสวยคีเสิร์ฟมากครับน้องแก้มคิดท่าเองนะครับมุมใหม่ครับน่าจะยังไม่ได้ครับทุกคนนี่ take 3น้องแยมก็เป็นคนถือไฟให้ครับทั้งตากล้องทั้งทีมไฟครับเข้าไปช่วยครับตอนนี้ผู้จัดการขอเปลี่ยนโลครับหวังว่าจะได้นะครับ take 6แล้วแสงเราก็ใกล้จะหมดแล้วทำไมคลิปเต้นมันถ่ายยากขนาดนี้ครับ take 10ครับยังไม่ได้สักทีครับถ่ายยากเหมือนกันนะครับ
อันนี้ผ่านแล้ว
เสร็จแล้วครับผมใครอยากดูไปดูที่ช่องน้องแก้มเลยครับผม